โปรโมชั่นสำหรับเดือน 11 ออกมาแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเลนส์ progressive อยู่ อันนี้ผมจัดมาเป็นแพ็กเกจเลยนะ เข้าใจกันง่ายๆกรอบกับเลนส์ไปเลยครับ ในเดือนนี้นะครับเราจัดโปรโมชั่นสำหรับใครที่กำลังมองหากรอบแว่นดีๆ สักตัวหนึ่งแล้วก็เลนส์ progressive ที่ใส่ได้สักตัวหนึ่งนะครับ เดือนนี้เราจัดมาเป็นแพ็กเกจให้เลยครับ แพ็กเกจแรกเลยนะครับจะเป็นกรอบ Bolon รุ่นไหนก็ได้นะครับที่เป็นรหัส BA BB และก็ BJ นะครับจับเลนส์คู่กับ Varilux Start ของทาง Essilor นะครับราคาปกตินะฮะจะอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นเหลือแค่ 9,999 บาทนะครับ ส่วนแพ็กเกจที่ 2 นะครับ ยังคงเป็นกรอบ Bolon ทุกรุ่นที่เป็น BA BB BJ นะครับ ตอนนี้นะฮะเราไปจัดแพ็กเกจกับเลนส์ Progressive ของทาง Nikon ชื่อรุ่นว่า PCO Advanced ครับ ราคาเต็มนะฮะอยู่ที่ 23,700 บาทนะครับ เราจัดแพ็กเกจอยู่ที่ 11,999 บาทเท่านั้นเองครับ แพ็กเกจที่ 3 นะครับ ยังคงอยู่กับกรอบ Bolon นะฮะ BA BB BJ รุ่นไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้เราย้ายค่ายมาทำร่วมกับเลนส์ Progressive ของทาง Hoya นะครับ ตัวนี้เราจะแถมออกแดดเปลี่ยนสีให้ด้วยนะฮะ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ 34,800 บาทนะครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 14,999 บาทนะครับ กรอบพร้อมเลนส์เน็ตแล้วนะครับ ส่วนแพ็กเกจสุดท้ายนะครับ ก็ยังคงเป็น Bolon อยู่ดีฮะ BA BB BJ รุ่นไหนก็ได้นะครับ มาเลือกที่หน้าร้านได้เลย พร้อมกับเลนส์ Hoya 1.5 Life 4 นะครับ ตัวนี้แถมออกแดดเปลี่ยนสีให้ด้วยนะครับ ราคาปกตินะฮะจะอยู่ที่ 48,900 บาทนะครับ ตอนนี้ลดเหลืออยู่แค่ 18,999 บาทเท่านั้นเองครับ หลายๆ คนนะครับอาจจะสงสัยว่าทำไมเรา 4 รุ่นนี้เข้ามาจัดโปรโมชั่นครับ เพราะว่า 4 รุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นที่เราใช้บ่อยครับ แล้วก็เป็น progressive ใน segment กลางๆ ไม่ได้ต่ำเกินไป แล้วก็ไม่ได้สูงเกินไปครับ เปอร์เซ็นต์การตัดออกมาแล้วใส่ได้เนี่ยค่อนข้างสูงครับ เราเลยหยิบ 4 รุ่นเนี่ยเข้ามาจัดโปรโมชั่นให้ครับ บางครั้งนะฮะเราไปเลือก progressive ตัวต่ำๆมากๆนะครับมาจัดโปรโมชั่น ทีเนี้ยพอตัดออกไปก็ใส่ไม่ได้ ก็ต้องมาตามแก้หรือว่าคนผู้บริโภคเนี่ยก็จะเสียเงินเปล่าไปด้วยครับ โปรโมชั่นนี้นะครับสำหรับสำรองคิวล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะเราได้โควต้ามาไม่เยอะนะฮะยังไงสำรองคิวกันเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัดตัวไหนเนี่ยเข้ามาลองดูที่หน้าร้านได้เลยว่า 4 รุ่นเนี่ยชอบรุ่นไหนแล้วก็ตัดรุ่นนั้นออกไปได้เลยครับ